เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์สิ้นปี
นางเอกมาได้ไหน
ฮะ
นางเอก
ไม่อีกเลย
แต่ทำไมนั้น
ไม่ใส่หรอ
นะฮะ
อ๋อมันขึ้นอยู่หนาหันบ่ของมา
ไปหาปูนบานในห้อง
บ้านเขาเอง อ๋อมันใส่แป้งนะคะ ไลฟ์ แม่ชื่อ มีแต่เก็บเงินรอโปรสิ้นปีได้ค่ะ โปรสิ้นปีก็ได้แต่ว่าถ้าของใครหมดก่อนก็สั่งซื้อได้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ อุดหนุนให้น้องๆแน่ นี่เปอร์เซ็นต์มานี่
อืม
<laughs> ให้เปอร์เซ็นต์คันนิ่งก็
เขาให้จังไดบุ เขาให้เป็น
เขาให้กันจังไง
เดือนหรือให้เป็นเดือนหรือให้เป็นอาทิตย์นะ
น่าจะเป็นเดือนครับ
ได้ไปจักเทื่อไป
ได้เลยครับเลยเมื่อวานเอง
ตี
ป้าดเงินเดือนออกปี
<laughs> เงินเดือน
นั่นหรอ
อันเงินเอาเงินบอดแค่นั่นล่ะพอได้ค่าซื้อกิน เงินค่าตัวเก็บไว้
คนิ่งกับสีสร้างบ้านกับขยัน น้องอาดกับสี สร้างเนื้อสร้างโตก็ต้องขยัน
ปักหมุดบ่ได้เลยของเจ้าของ
มันบ่ขึ้น
นี่ขึ้น
มันอยู่นี่มันขึ้นบ่
ขึ้น
ไม่มันขึ้นมาปากอยู่แต่ว่า
มันไม่ขึ้นให้ปัก
นี่
เขาปักแล้ว เขาบัดปักได้เขาปักในเพจส่วนตัวเขาแต่ว่าเขาเป็นแอดมินเพจแอนอรดีอยู่แล้ว
นี่ว่าแอดมินเพจ
ปักหมุดขึ้นหรือยังครับทุกคน
คือไหม
ปักหมุดขึ้นหรือยังครับ
ฉันไม่ใช่แป้ง
อยู่เปิดเป็น
ปกติ 350
350
โปรโมชั่นนะครับยาสีฟันทั้งสองสูตรนะฮะซื้อครั้ง 1,000แถมยาสีฟันนะ แมนอยู่ นะครับ ยาสีฟันดีครับไม่มีกลิ่นปากใช่ครับโดยเฉพาะสูตรฟลูออไรด์เนี่ย มันควบคุมได้12 ชั่วโมงเลยตลอดทั้งวันเลยนะครับจะรู้สึกว่าปากสะอาดตลอดเมิดมือนะครับ
ตื่นขึ้นมาบ่มีกลิ่นปาก
ก่อนนอนเนี่ย ก่อนนอนแปรงฟันแล้วตื่นขึ้นมาจะรู้สึกสดชื่นอยู่กล้าที่จะ หาใส่คนขังๆนะครับ
โอ้ยอย่าว่า ต้องสอนหรอบ่ ค่ะที่สิบอกน้ำข้นคือค่ะ
ครับกล้าที่สิเว้ากับคน